สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดสเปคคอมกันนะครับผมสเปคนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น นิดๆนะครับผมเพราะว่าในเว็บ notebookspec ราคาจะไม่ตรงนะผมให้เราดูเป็นแนวทางนะครับสเปคที่ใช้ตอนนี้นะครับก็จะเป็น ไอ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมก็รองรับการตัดต่อรองรับการ stream นะผมรองรับการเล่นเกม หลากหลายเกมเลยแหละนะครับส่วนเมนบอร์ดก็จะเป็น ASRock บี สาม หก ศูนย์ เอ็ม Pro โฟร์ นะครับผมตัวนี้เมนบอร์ดตัวนี้ก็คุ้มๆเลยนะครับผมรองรับ เอ็ม ดอท ทู ด้วยนะครับส่วนการ์ดจอที่แอดใช้นะผมก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ของ Zotac นะครับผมช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมซื้อแล้วแลกเกม Battlefield V ฟรีเลยนะครับส่วนแรมนะผมใช้เป็น สิบหก กิก บัส สองพันสี่ร้อย รองรับการเปิดหลายๆเกมและหลายโปรแกรมรองรับการสตรีมมิ่งพร้อมๆกันได้อย่างสบายๆนะครับต่อมาฮาร์ดดิสก์นะผมไว้เก็บข้อมูล หนึ่งพัน กิก ส่วน SSD เอ็ม ดอท ทู นะผมใช้ เก้าเจ็ดศูนย์ Evo นะครับผมช่วยให้โหลดเกมไวขึ้นลด lag แล้วก็ตุกอัปเดต Windows ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ Power Supply ใช้เป็น หกร้อย วัตต์ของ Antec นะครับผม เคสนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย ส่วนตัวนี้นะครับผมการระบายความร้อน ซี พี ยู ก็ใช้ตัว Cooler Master Master Air นะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็น Sync อาร์ จี บี นะครับผม ระบายความร้อนดีๆเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดสเปคก็ตามนี้เลยตามที่บอกไว้นะครับ ไอ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แรม สิบหก กิก บัส สองพันสี่ร้อย ฮาร์ดดิสก์ SSD เก้าเจ็ดศูนย์ Evo อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ โอเคเกมแรกที่เราจะมา test กันนะครับก็จะเป็น พับจี อ่ะเดี๋ยวออกอันนี้ก่อนนะครับ พับจี มาแล้วนะครับ พับจี ปรับ Ultra นะครับผมลื่นๆเลยนะครับ frame rate หนึ่งร้อย frame up เลย ครับ ภาพสวยๆ ซี พี ยู ก็อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศานะครับส่วน อุณหภูมิการ์ดจอ เจ็ดสิบห้า องศาก็เย็นๆเลยนะครับ นี่ ซี พี ยู ทำงานประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ frame rate ก็อยู่ที่ อุ้ย โอ้โห ไม่ถึง frame rate ก็หนึ่งร้อย up เลยนะครับผมจับคู่กับจอหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ลื่นๆนะครับเออ รู้สึกว่าลื่นมากเลยนะครับโช ลื่นจริงลื่นจริง ฟึบ เราอยู่แถวนี้เราปลอดภัยนะผมอ่ะอันนี้ Ultra เนาะก็ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับลื่นมากนะครับ โอ้มีของให้เราเก็บ เพียบเลยโว้ย อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองปรับ high กันให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับปรับ high หนึ่งร้อยสามสิบ up แล้วนะครับลื่นๆลื่นๆ เราอยู่แถวนี้แหละ นี่ครับโอ้โหลื่นมากเลยนะครับลื่นจริงอะไรจริง ลื่นปื๊ดภาพสวยๆ ต่อมาเดี๋ยวเรามาปรับ medium กันดู จะแตะหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมไหม นี่ครับในบ้านหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเฟรมนะครับลื่นๆ ชุบเนี่ยมีเห็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแวบๆด้วยนะครับ อ่ะ ปรับ medium กำลังดีเลยนะจับคู่กับจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนี่ยบอกเลยว่าลื่นหัวแตก ครับ ยิงขู่ยิงขู่ โอเค ต่อมาเรามาลองปรับ low นะครับ ปรับ low ปรับ low ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม ประมาณนี้ เฮ้ย มีคนยิง เราต้องยิงตอบโต้ อ่า มี หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย เฟรมก็มีนะครับ เรายิง อ้าว อ้าว อะไรของมึงวะ อะไรของมันวะ งงเลย งงกับมันเลย อยู่ดีก็ได้คิวเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นระเบิดลูกเกี้ยง เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ฆ่าตัวเองนะครับ เออ มันทำอะไรวะเมื่อกี้นี่ ฮะ โอเค มีฮอตเกาะเวลสาม สูคือฆ่ากูบ่ได้ปะ โอเค ต่อมานะครับ เราปรับ very low very low อ่า เมื่อกี้เห็นแต่ สองร้อย เฟรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับผม very low กับเกม พับจี พับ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  พับจี นะครับ โอ้ ลื่นมากเลยนะครับ ยังไม่รู้สึกว่ากระตุกเลยนะครับเนี่ย เออ แจ่มแมวเลย มีรถตุกๆด้วย โอเคครับผม ผ่านนะครับ สอบผ่านเลย ถ้าใครจะเอาไปเล่น พับจี ปรับ Ultra นะ กับสเปคนี้เหลือๆนะผม ที่จริงแล้วถ้าอยากประหยัดงบ ลดเป็นสักคอยห้าก็ได้นะครับผม เพราะว่าเกม พับจี มันไม่ค่อยกินสเปคสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าถ้าเกม Battlefield V เนี่ย โอ้โห ไอ ห้า นี่ หืดขึ้นคอกันเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะ เฮ้ย เฮ้ย ขับได้ปะเนี่ย อ้าว มึงจะซ้อนทำไมขึ้นไป อืม อ่า มาลองขับล่อติงกันบ้าง อืม ทำเป็น screenshot สวยๆกัน มุมไหนดีวะ เออ เออ โอ้ โอ้ ดิฟ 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 โอ้ เวียนหัว เวียนหัว มีใครอยู่ไหมแถวนี้ ขับรถก็ลื่นมากนะครับ ปรับ ultra นะครับ อืม เอาเรื่องว่ะ มึงอย่าปาระเบิดมานะมึงอย่าปาระเบิดมานะ ไอ้เหี้ยระเบิด เออ เออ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  อู้ ผมวิ่งเลยสันผมวิ่งเลย เดี๋ยววะ มึงเจอกู มาดิมาเดี๋ยวกับกูมาเดี๋ยวกับกู ไหนโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไปไหนแล้ววะ โอเค กูจะบุกแล้วนะ เออ โหกูยิงยังไงไม่โดนมันเลยอะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เออเอาสักหน่อยเว้ย ไปแล้วกู มีระเบิดที่กูพีชีพอ่ะ จะไปละไปละนะครับไปแล้วนะครับเพื่อนๆผมไปแล้วผมไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลย